Tingkat siaga sembilan belas meter. Sejak satu Juni, area di sepanjang bagian tengah dan hilir Sungai Yangtze dilanda enam kali hujan deras tanpa henti.
สวัสดีครับได้เวลาของการกลับมาติดตามอัปเดตสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ทาง ittipat LiveTV กันเช่นเคยนะครับวันนี้ยังคงมีเรื่องราวของสภาพอากาศในต่างประเทศครับโดยเฉพาะที่จีนนะครับที่เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหนักมาเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะครับสัญญาณน้ำท่วมที่จีนจะส่งสัญญาณถึงไทยได้หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าเวลานี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงของครึ่งหลังฤดูฝนครับที่จะเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ในจีนกันก่อนนะครับหลังจากที่เผชิญน้ำท่วมมาเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะครับหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบครับรวมถึงประชากรมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันล่าสุดนั้นทางการจีนได้สั่งให้ระเบิดเขื่อนแห่งหนึ่งในมณฑลอานฮุยนะครับเพื่อที่จะหวังบรรเทาผลกระทบกับน้ำท่วมที่เกิดขึ้นครับ เขื่อนนี้ตั้งอยู่บริเวณเหนือแม่น้ำฉูในมณฑลอานฮุยนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำแยงซีครับถูกระเบิดทำลายทิ้งเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเนื่องจากระดับน้ำในเขื่อนพุ่งใกล้แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับและคาดการณ์กันว่าการระเบิดครั้งนี้ก็จะช่วยลดระดับน้ำในเขื่อนลงได้ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามรายงานของกระทรวงจัดการเหตุฉุกเฉินระดับแม่น้ำที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกของจีนทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสูญหายมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับส่งผลกระทบเกือบ ยี่สิบสี่ ล้านคนตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ได้ใช้มาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผันกระแสน้ำไปยังอ่างเก็บน้ำเพื่อรักษาระดับน้ำให้สามารถจัดการได้เพราะว่าแม่น้ำสายสำคัญและทะเลสาบใหญ่ๆมีระดับน้ำสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกันนะครับดังนั้นเจ้าหน้าที่ในมณฑลอานฮุยครับก็เลยเข้าทำลายเขื่อนกั้นแม่น้ำฉูหรือว่าฉูเหอเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากระดับน้ำนั้นใกล้กับจุดสูงสุดที่เคยบันทึกเอาไว้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบอกว่าการระเบิดเขื่อนมีจุดประสงค์เพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับขณะที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ระดับน้ำของแม่น้ำฉูนั้นซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำแยงซีค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจนอยู่ในระดับที่เป็นอันตราย สื่อของทางการจีนรายงานด้วยนะครับว่าการระเบิดเขื่อนนั้นจะช่วยลดระดับน้ำของแม่น้ำฉูให้ลงไปได้และน้ำที่ปล่อยออกมาก็จะถูกผันไปยังแก้มลิงที่เก็บไว้กับน้ำสองแห่งนะครับ สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานด้วยว่าแม่น้ำและทะเลสาบ สามสิบห้า แห่งในมณฑลอันฮุยนั้นเอ่อท้นขึ้นมาเกินระดับที่น่าเป็นห่วงรวมถึงแม่น้ำสายหลักอย่างแยงซีและแม่น้ำไหวเหอในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเขื่อนสามผาที่กั้นแม่น้ำแยงซีต้องเปิดประตูระบายน้ำสามแห่งหลังจากที่น้ำสูงขึ้นกลับมาที่สภาพอากาศในประเทศไทยยังคงต้องติดตามครับหลังจากที่ในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนี้เราจะเข้าสู่ในช่วงพีคที่จะมีฝนตกลงมาเพิ่มมากขึ้นแล้วหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาเผชิญกับฝนทิ้งช่วงและบางพื้นที่ก็เกิดฝนตกหนักนะครับนับตั้งแต่ช่วงของ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นมานะครับก็จะมีฝนได้เป็นระยะโดยเฉพาะในบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือกับภาคอีสานครับและหลังจากนี้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นครับสิ่งที่ตามมานั่นก็คือความเป็นห่วงเรื่องของอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ครับ ไปดูคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนไว้นะครับโดยระบุว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งครับส่วนในช่วง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงครับเมื่อลมประจำฤดูฝนอ่อนลงก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงบ้างแต่ว่าในช่วง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกจะเคลื่อนผ่านทางด้านภาคอีสานกับภาคตะวันออกและภาคกลางนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งข้อควรระวังนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานได้ ใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวเที่ยวปันสุขในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะครับก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดครับและทั้งหมดคือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ